สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Butcher Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Naruto to Boruto Shinobi Striker นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสาย Defense นะครับ ที่ว่าผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าผมมีสาย Defense ที่ OP ใช่ไหม คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าบิวนั้นอ่ะมีประมาณไหนแล้วก็ บิวยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับบิวของสาย Defense ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอาวุธนินจานะครับ จะเป็นอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์นะครับ เป็น Double Moon Sword นะครับ ก็จะเป็นอาวุธนินจาที่โจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับศัตรูที่เราโดนเราโจมตีได้หนึ่งครั้งแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนโจมตีได้แบบว่าไม่สามารถหลุดออกจาก combo ของเราได้เลยนะ อาวุธชิ้นนี้ก็เลยเป็นอาวุธที่เป็นแกนหลักของบิวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็ อุปกรณ์นินจานะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าในบิวนี้เราจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์นินจานะครับ ก็คืออย่างเขาให้เลือกไว้1อันผมก็เลยติดอันนี้ไว้นะ เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็เป็น costume นะครับ costume เนี่ยก็เป็นแกนหลักของบิวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า บิวของ costume ชิ้นนี้ค่อนข้างดีนะ คือ 1 เขาจะเพิ่มพลังการโจมตีของเรานะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ของวิชานินจาของเรานะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถใช้อุปกรณ์นินจาได้นะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์นินจานะครับ build ที่2นะครับ เป็น build ที่ลด cooldown ของวิชานินจานะครับ แล้วก็ เพิ่มพลังชีวิตของเราให้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถใช้คาถาโคลนได้นะครับ บิวเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ้า ใช้ทั้งอุปกรณ์นินจาไม่ได้ ใช้ทั้งคาถาโคลนไม่ได้ แล้วมันจะดียังไงอะมันจะไปสู้เขาได้ไหม ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับไอ้บิวอันที่3นะครับ เป็น one in a million นะครับ ก็เป็นบิวที่เวลาที่เราฆ่าศัตรูนะครับ จะลด cooldown ของวิชานินจาของเรานะครับทำให้เราสามารถใช้วิชานินจาได้บ่อยขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ติดไว้เมื่อกี้ใช่ไหมทำไมถึงเลือกใช้บิวอันนี้ เพราะว่าใช้ทั้งอุปกรณ์นินจาก็ไม่ได้ ใช้ทั้งคาถาโคลนก็ไม่ได้ทำไมถึงเลือกใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะ เหตุผลนั้นก็คือเรามี เซตสุดโกงอยู่นั่นเองก็คือ ซูซาโนโอ Armor นะครับ เป็นบิวที่โกงและเพราะว่าอันเนี้ยเราสามารถใช้ได้บ่อยขึ้นนะ แบบ cooldown ค่อนข้างไวเลยเหลือประมาณ10วิได้มั้งและอันนี้ก็เหลือประมาณแบบ8วิอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม มันทำให้เราสามารถใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะ ก็เลยทำให้เราสามารถพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูได้อย่างแบบว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งอะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นคาถาโคลนนะครับ2อันนี้นะ ก็คาถาโคลนอ่ะใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ จะส่วนที่จะมาทดแทนก็คือซูซาโนโอ Armor นะครับ เป็นการป้องกันให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้ เราก็เลยไม่ต้องใช้คาถาโคลนนะครับ และอุปกรณ์นินจาเราก็ไม่ต้องใช้ในการเปิดจังหวะใช่ไหม เพราะว่าเรามีวิชานินจาที่พุ่งเข้าไปทำการเปิดจังหวะอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นส่วนที่ทดแทนแล้วก็ สนับสนุนให้ 2 ส่วนนี้มี cooldown ที่ค่อนข้างไวขึ้นเลยนะ ต่อไปนะครับ เป็น ultimate นะ ผมว่า ultimate ให้ใช้อันนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่เราไม่มีคาถาโคลนครับ เวลาที่สมมติว่าเราไม่มีเกาะซูซาโนโอะ เราไม่มีคาถาโคลนหนีอ่ะมันทำให้เราโดน damage มากขึ้นนะ ให้เราเก็บ ultimate อันนี้ไว้ใช้ตอนที่เราเลือดใกล้ใกล้ low นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มเลือดของเรานะ แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถใช้ skill สอง skill นี้ได้อีก เป็นเท่ากับว่าเราใช้ ulti เราก็ใช้อะไรไม่ได้เลยนะ ก็คือ เข้าไปวิ่งตีแบบดื้อๆเลยนะ ก็สำหรับบิวนะก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเอ้าทำไมมันมีแต่ข้อเสียเยอะจัง เดี๋ยวผมว่าไปให้ดูนะครับว่าบิวนี้มันมีข้อดีมากๆเลยนะ สามารถขึ้นที่ 1 ได้อย่างง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ก็มีผู้เล่นทั้งหมด 3 คนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถฆ่าได้ไหมนะครับ แต่ว่าก่อนดูก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม รบกวนด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็อาวุธชิ้นนี้นะครับ สามารถโจมตีกลางอากาศได้เหมือนกับว่า Red Flying Swallow นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Let's go, everyone!
ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยประมาณนี้นะ เวลาที่เราจะ combo กลางอากาศ ก็พยายามโจมตีให้ศัตรูลอยอยู่กลางอากาศนะครับ แล้วก็กดเหมือน Red Flying Swallow นะครับ ก็ถ้าเราไม่ใกล้ศัตรูก็พยายามจะกด skill นะครับ การกด skill ก็จะกดไล่ๆกันอย่างเงี้ยนะ คือ skill เกาะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย skill เข้าไปโจมตีนะ มันจะเป็นการที่ มันจะสามารถกดสอง skill พร้อมกันได้โดยที่เราไม่เสียแอนิเมชันนะครับ อู้ เราไม่มีเกาะจังหวะนี้ เฮ้ย คนนี้ ตอน warm ผมเจอเขาอยู่นะ เหมือนเขาจะแค้นอ่ะ ก็ตายไปเลยเพื่อน อันนี้ผู้เล่นเนาะ สายฮิวนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะฆ่าได้ไหม เพราะว่า บางทีเขาก็ฮิวเลือดแบบไวมาก เราก็เน้นเป็นการป้องกันใช่ไหม เราก็ไม่เน้นแบบว่า เน้นฆ่าอยู่แล้วเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะฆ่าสายฮิวได้น้อยเนาะ โอ้ยมีคนมายุ่งอ่ะ ต้องหนีก่อนนะจังหวะนี้ เพราะว่า skill เราไม่มีนะครับ คือเราไม่ต้องรีบเข้าไปฆ่าก็ได้นะคุณผู้ชม คือ ให้เรามีจังหวะมี skill ก่อนนะครับ อันนี้คือผมเห็นว่า โอ้มีคนอยู่ใกล้ๆ เห็นไหมเขาว่าฮิวเขาฮิวอีกแล้วนะ ไม่รู้จะฆ่าได้ไหม ฆ่าไปแล้ว ก็นี่นะครับ ก็สามารถฆ่าได้อย่างง่ายๆนะคุณผู้ชม อันนี้เรายังมีเกราะอยู่ก็เลยกล้าพุ่งเข้ามานะ ตอนนี้ไม่มีเกราะแล้ว เราต้องใช้ skill เปิดนะครับ ให้โดนนะ พยายามให้ skill โดนศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี skill อ่ะ มันจะ เสี่ยงมากๆนะครับในการเข้าไปโจมตีนะ อันนี้คือผมเห็นไหม skill เรามาพร้อมใช้งานอีกแล้วอะ กดไล่เหมือนเดิม อันนี้ไม่โดนศัตรูเขาก็จะไม่ได้อยู่นิ่งให้เราตีได้ง่ายๆนะคุณผู้ชม เพราะว่า skill นั้นนะเหมือนกับแบบว่าจะลดคาถาโคลนด้วยนะครับ เอ้า กระตุกเฉย อยู่ไกลอย่างนี้ไม่น่าโดน เฮ้ยโดน ก็ระยะค่อนข้างไกลนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี skill ก่อนนะ แล้วเขามาลุมนี้ก็ด้วยก็พยายามหนีออกกันนะครับ ไม่ต้องรีบฆ่าก็ได้นะครับ เพราะว่าไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้วนะ ก็ถ้าศัตรูไม่อยู่ก็พยายามอย่าใช้ skill นะครับ ให้โจมตีธรรมดาไปนะครับ พอมาแล้ว มันจะเปิด skill พร้อมกันอย่างนี้เลยนะ เราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าถ้า skill ไม่ได้ไม่เนี่ย ถ้าไม่ใช่ skill ที่ลบสถานะของเกราะของเราเนี่ย เราก็แทบจะสู้ได้ตลอดเวลานะ นี่คือเราหนีเพราะว่าเราหนีเราไม่มีเกราะนะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ว่าผมหนีเนี่ย ที่จริงอ่ะเราก็ใช้ ultimate อ่ะ เพื่อเพิ่มเลือดได้ใช่ไหม แต่ว่า ผมอยากจะ save ultimate ไว้ก่อนอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าจะใช้เกราะอีกรอบหนึ่งนะครับ อุ้ยเขากดชาร์จอย่างนี้ไม่น่าโดน อุ้ยโดนด้วย เห็นไหมครับว่า combo ง่ายๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าศัตรูจะโจมตีเราเลยนะ อุ้ย อันนี้ต้องกดใช้ skill แล้ว จะตายก่อน โอ้ยทันด้วย ก็ไป กด ไปเก็บสกอร์ก่อนนะครับ ศัตรูพยายาม ศัตรูหนีเราเลยอ่ะ ไม่กล้าไม่มาเล่นกับเราเลย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ ulti หนีกันนะครับ เพราะว่าเกาะเราไม่มีนะ เราไม่จำเป็นต้อง สู้บ่อยขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม เอาที่เราคิดว่าเราสามารถฆ่าได้อย่างเดียวนะ ตอนนี้ออกมาแล้ว ก็หาอยู่ว่าเขาจะมาหรือยัง ยิ่งเราใช้ skill อยู่ใกล้ๆเนี่ยยิ่งมีโอกาสโดนนะโดนกด ก็ลาเซนกันนี่น่าจะต่อก่อนนะ เพราะว่าโดนทีไรก็รู้สึกว่าก่อหายเลยอะ ก็พยายามเพื่อนๆก็เอาตอนนำไปใช้ก็พยายามดูนะครับ ว่าเราสามารถสู้ได้กับ skill ไหนบ้าง แล้วก็อันไหนไม่ได้ บ้างนะครับ นี่ skill มาแล้วนะครับ แต่ว่า ultimate เราไม่มีเลยอะ เลือดเราก็ low มาก โอ้ยิงก่อนเราหายแล้ว มีโอกาสตายนะเนี่ย ultimate ก็ยังไม่มา อุ้ย โห โดนดักอ่ะ บอทใช้ค่อนข้างโกงนะเนี่ย skill หายตัวเฉยเลยผมก็งงเลยเอ้า ทำไมผมอยู่ดีๆโดนไม่น่าอยู่ใกล้ๆนะเมื่อกี้ แต่คุณผู้ชมดูดิว่าคะแนนเราอะสะนำผู้เล่นไปเยอะมากเลยนะโหแล้วดูดิ cooldown โคตรนานนะคุณผู้ชม <laughs> นานมากจริงๆอะ มาแล้ว เราจะไปเอาที่หนึ่งกันให้ได้นะครับ อันดับ2อยู่ไหนยิ่ง ไปก่อนแล้วกันไม่รู้โดนหรือเปล่า โดนพอดีเลย ก็เห็นไหมครับว่าเราขึ้นลำดับได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราฆ่าไปกี่ตัวนะครับสำหรับเกมแรกนะ น่าจะน้อยนะผมรู้สึกว่าผมฆ่าปกติผมเล่นนะผมฆ่าได้มากกว่านี้อีก น่าจะสัก7หรือเปล่านั่นไง7จริงด้วยแล้วก็ ตายไป1นะเห็นไหมว่ายิ่งเราตายน้อยเนี่ย skill เกราะเราสามารถช่วยได้จริงๆนะ ก็ทำให้เราสามารถแบบว่าอยู่ในเกมได้นานขึ้นนะก็มีโอกาส ที่จะขึ้นอันดับ1ได้อย่างง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมก็สำหรับบิวนี้ผมแนะนำเลยนะแต่ว่า ผมก็รู้สึกแบบว่าบิวนี้มันจะโกงไปหรือเปล่าก็ ผมเคยเล่นหลายครั้งแล้วผู้เล่นท่านอื่นอะตอนผมวอร์มมืออะคือผู้เล่นท่านอื่นเขากดออกเกมบ่อยมากอะ เท่าที่ผมเจอคือเขารู้สึกว่ามันสู้ด้วยได้ยากจริงๆนะเพราะว่าอาวุธเราก็โจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ skill เกราะที่เจาะเข้าได้ยากนะครับถ้าไม่ได้ใช้ skill ให้โดนจริงๆนะ คือมันมีเฉพาะบาง skill นะครับที่สามารถลบล้างเกราะของเราได้นะ ผู้เล่นหลายคนก็เลยออกไประหว่างที่ผมฝึกนะผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะแบบ ผมทำให้เกมมันเสียสมดุลหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเล่นนะเดี๋ยวไงเราไปดูต่อกันในเกมที่2เลยดีกว่านะครับว่าผมจะ สามารถ
What'll it be?
ฆ่าได้อีกหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีผู้เล่นทั้งหมด5คนนะแล้วก็มีบอท1คนนะโหตอนนี้น่าจะเดือดเลยอะ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถสู้เขาได้ไหมนะครับ กับ skill เกราะอันนี้แต่ก็ถือว่าท้าทายดีนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถแบบรับมือกับผู้เล่นหลายคนที่เขาอาจจะมารุมเราหรือเปล่า อย่างเงี้ยก็ลองดูกันในเกมนะครับว่าผมจะสามารถสู้ได้ไหม เอ้าใครกดใช้ skill
Let's settle this, fair and square.
ไปสู้กับใครดีอ่ะ
No armor!
อุ้ย
Rampage! Go! What? Say goodbye. Hey! Say goodbye. What? Go!
ตายไหมเนี่ย ตาย โอ้ยเก่งมากเลยไม่รู้ว่าเราจะฆ่าเขาได้ไหมเพราะว่า skill เขาก็ลบล้างเกราะของเราได้ด้วยนะ ชาร์จอะไรเหรอเพื่อน อุ้ย อย่า ที่โดรินี่ไม่สามารถจอเกาะได้นะครับแต่ว่าเป็นคามุย Lightning Blade อะน่าจะต่อเกาะเราได้นะเพราะว่าผมเคยโดนอยู่ หลายครั้งเลยแบบแล้วก็ cooldown ค่อนข้างไวด้วยนะคามุย Lightning Blade อะแบบสำหรับสายเลนที่เจอเกาะนะ อันนี้ผมก็พยายามแนะนำให้คนรับมือด้วยนะเพราะว่า มันโกงจริงอะ อยากให้เกมสมดุลนะผมก็พยายาม บอกถึงจุดอ่อนของเกาะซูซาโนโอด้วยนะครับ สำหรับคนที่เจอนะเพราะว่า ผมยังต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกบิวมันก็มีจุดอ่อนนะครับ โอ้ยนี่โดน เปิดก่อนดีกว่า save ก่อนนะครับ อุ้ยเราไม่ขึ้นลำดับหนึ่งอ่ะทำไมอ่ะทำไมคนอื่นขึ้นลำดับหนึ่งอ่ะ เราก็ฆ่าออกจะเยอะนะ เมื่อกี้เห็นไหมครับตอนผม combo กลางอากาศผมกดปุ่ม dash จังหวะหนึ่งด้วยนะมันทำให้เราเปลี่ยนจังหวะในการโจมตี เป็นการที่ทำให้ศัตรูรับมือเราได้ยากขึ้นนะครับ
Time to finish this.
ก็ทีนี้ไม่มีอะไรมากนะกดโจมตีไปเรื่อยเดี๋ยวศัตรูก็ตายเอง ฆ่าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมฆ่าได้ไวจริงๆ คนนี้ป่ะอันดับ2ต้องมาพยายามลดอันดับเขาแล้ว อุ้ยเขาไวนะเนี่ยคนนี้
Not so fast.
เฮ้ยเราไม่มีเกาะอุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้ เกาะ ยังอยู่ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ก็ต้องระวังนะ อุ้ยอันติก็ยังไม่มาหนีก่อนนะครับจังหวะ ไม่มีโอกาสให้หนีเลย เห็นไหมครับว่ามันก็มีวิธีที่จะสู้กับเราได้เหมือนกันนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือหลายวิชาที่สามารถลบเกราะของเราได้นะครับ เผื่อผู้เล่นที่ไปเจอแบบเฮ้ยมาแบบ มันโกงจังเลยอะไรเงี้ยผมก็ บอกวิธีแล้วนะ
It's over.
กันอย่างเดียวเลยอ่ะทำไมอ่ะ ใช้อันติเอ้ยใช้ skill นะถ้างั้นอ่ะ โอ้ ถ้ายังไม่ตายเราก็ไม่ต้องใช้ skill นะครับ เพราะว่าบางทีเกาะเราอาจจะมา นี่ผมก็สู้ไปก่อนนะ ให้ skill มัน มาแล้วเราก็กดใช้อีก
Say goodbye.
ตายนะครับ
Say goodbye.
คนนี้เหมือนจะอยากเล่นกับเราเลยอะ
Eight trigrams huzzah! Strike!
เฮ้ยมีคนลุม
Good.
ผมก็จะหนีนะเนี่ยจังหวะนี้ โอ้ ค้าง เมื่อกี้ว่าจะเปิด ulti อ่ะ โหเจอพลิกเจอ skill พลิกเกมครั้งเดียวจบเลยคุณผู้ชม อันดับเรา ตกมาเยอะมาก เก็บ skill ดีกว่านะครับ เอ้ยเก็บสกอร์ อันนี้เป็นสกอร์วิ่งไว้ ไม่รู้นี่ดีกว่าอันดับหนึ่งดีกว่า อย่าได้อันดับด้วยนะครับ อุ้ยขึ้นอันดับสอง ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเราไม่โดน skill พลิกเกมเมื่อกี้เราชนะแน่นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซตนี้นะคุณผู้ชมก็ฝากเอาไว้นะเผื่อผู้ชมแบบว่า ผมอยากให้ถ้าคุณผู้ชมเป็นไปได้นะเซตนี้ไว้ใช้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับ แต่อย่าไปใช้บ่อยนะ เพราะว่ามันฆ่าได้จริงๆผมเป็นห่วงมากผมรู้สึกกังวลใจว่าเราจะทำให้เกมมันเสียสมดุลหรือเปล่า เพราะว่า เซตนี้ผมรู้สึกว่ามันโกงจริงๆนะ ผมอยากให้ผู้ชมของผมอะแบบไปใช้ในครั้งที่มันจำเป็นนะ แบบว่า อย่างเจออาวุธนินจาที่มันรู้สึกแบบ combo ได้ต่อเนื่องเหลือเกินทำไมเขาใช้แบบอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือพวกสาย attack นะครับที่มีกรงเล็บที่สามารถโจมตีกลางอากาศได้ ผมใช้เซตนี้ไปสู้กับเขาอ่ะก็ค่อนข้างสู้ได้นะ ถ้า เราไม่โดน skill ลบล้าง ulti ของเรา เอ้ยลบล้างเกราะซูซาโนโอของเรา เราก็สามารถสู้ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ใน meta มานานนะครับ เราก็เอา meta ของเราอันเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะเป็น meta ไหมแต่ว่าก็เอาเซตของเราเนี้ยไปสู้กับเขาได้นะ ทำให้เราอ่ะแบบว่า เกมมันจะได้มีความสมดุลมากขึ้นนะ ผมไม่อยากให้ไปใช้ตลอดอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ